สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องทองคำกัน ซึ่งต้องบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้นี่ น่าตื่นเต้นแล้วก็แอบอันตรายในเวลาเดียวกันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เราจะมาคุยข้อมูลจากทั่วโลกเลยครับ ทั้งบทวิเคราะห์จาก เอฟ เอ็กซ์ Empire Kitco Reuters ไปจนถึงข้อมูลสดๆ จาก Forex Factory แล้วก็ Fed Watch ทู เพื่อให้ได้ภาพที่ครบที่สุดสำหรับวันจันทร์ที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับ คือภาพตอนนี้มันเหมือนนักวิ่งที่สปรินต์มาเต็มที่เลย จนเกือบจะเข้าเส้นชัยแล้ว
อืม
ด้านหนึ่งก็คือมีแรงหนุนมหาศาลจากความเชื่อว่า ดอกเบี้ยกำลังจะลง ผลักราคาให้ทำจุดสูงสุดใหม่เรื่อย ๆ เลย แต่อีกด้านหนึ่ง มันก็เหมือนนักวิ่งคนเดิมที่กำลังหอบแหกๆพร้อมจะสะดุดได้ทุกเมื่อเลยครับ ถ้ามีอะไรมาขัดขา
เห็นภาพเลยค่ะ
ภารกิจของเราวันนี้ก็เลยเป็นการหาว่าจุดไหนที่ทองคำจะวิ่งไปต่อ แล้วจุดไหนที่มันอาจจะสะดุดล้ม เพื่อให้เราวางแผนรับมือได้ทันครับ
เป็นการเปิดประเด็นที่ใช่เลยค่ะ เพราะมันคือสถานการณ์จริงในตอนนี้เลย คือโครงสร้างหลักของทองคำเนี่ยมันเป็นขาขึ้นที่แข็งแกร่งมาก อันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะ
ครับ
แต่ในทางเทคนิคมันก็มีสัญญาณเตือนบางอย่างที่น่ากังวลเหมือนกัน โดยเฉพาะ indicator อย่าง Stochastic ที่เป็นมาตรวัดความเร็วของราคานะคะ
ครับผม
ตอนนี้มันขึ้นไปแตะระดับ ร้อย เต็มเพดานแล้ว เหมือนเข็มไมล์รถที่ค้างอยู่สุดหน้าปัดเลย มันบอกว่าแรงส่งมันมหาศาลก็จริง แต่มันก็เสี่ยงที่เครื่องจะร้อนจัดแล้วต้องจอดพักได้ทุกเมื่อเหมือนกัน
โอ้โห
การวิเคราะห์วันนี้เลยสำคัญมากค่ะ ในการหาจุดสมดุลระหว่างการตามน้ำไปกับเทรนด์ขาขึ้น กับการระวังตัวจากความผันผวนค่ะ
เข้าใจเลยครับ งั้นเรามาเริ่มแกะจากต้นตอของแรงส่งมหาศาลนี้กันก่อนเลย ปัจจัยหลักที่ทุกคนพูดถึงก็คือเรื่องที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดจะลดดอกเบี้ย
ใช่ค่ะ
แต่ที่ผมแปลกใจคือข้อมูลจาก Fed Watch ทู บอกว่าตลาดให้น้ำหนักโอกาสลดดอกเบี้ยในการประชุมวันที่ สิบ ธันวาคมนี้ สูงถึง แปดสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์
สูงมาก
แทบจะเรียกว่าฟันธงแล้วหรือเปล่าครับ ทั้งที่ข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐที่ผ่านๆมาก็ไม่ได้ดูแย่ขนาดนั้น มันเหมือนตลาดกำลังมองโลกในแง่ดีเกินไปไหมครับ มีความเสี่ยงอะไรซ่อนอยู่ในการที่ทุกคนคิดเหมือนกันหมดแบบนี้บ้าง
เป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ และเป็นหัวใจของความเสี่ยงในตอนนี้เลย ใช่ค่ะ ตลาดเชื่อไปแล้วกว่า แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ว่าเฟดจะลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ในเดือนธันวาคมนี้
ครับ
ที่เป็นแบบนั้นเพราะตลาดไม่ได้มองแค่ตัวเลขเศรษฐกิจย้อนหลัง แต่กำลังมองไปข้างหน้า แล้วก็ตีความสัญญาณอื่น ๆ ประกอบกันค่ะ
อ๋อฮะ
อย่างแรกที่ชัดที่สุดเลยคือดัชนีดอลลาร์หรือ ดี เอ็กซ์ วาย ที่อ่อนค่าลงต่อเนื่องมาปิดที่ เก้าสิบเก้าจุดสี่เจ็ด
ครับ ต่ำมากเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งมันสะท้อนว่าเงินกำลังไหลออกจากดอลลาร์ เพราะคาดว่าผลตอบแทนในอนาคตมันจะลดลง อย่างที่ สอง คืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ หรือ bond yield ที่ไม่ได้ดีดตัวขึ้นแรงเลย มันบอกเราว่านักลงทุนในตลาดตราสารหนี้ ซึ่งเป็นตลาดที่อ่อนไหวกับเรื่องดอกเบี้ยมากที่สุด ก็กำลังมองข้ามช็อตไปแล้วว่าจุดสูงสุดของดอกเบี้ยได้ผ่านไปแล้ว
เข้าใจละ
และอย่างสุดท้ายที่สำคัญมากคือพฤติกรรมของนักลงทุนรายใหญ่ ผ่านกองทุน เอส พี ดี อาร์ ซึ่งเป็นกองทุน อี ที เอฟ ทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ครับ
แม้ว่าวันศุกร์จะไม่มีการซื้อขายเพิ่มเติมนะคะ แต่ที่สำคัญกว่าคือไม่มีแรงเทขายออกมาเลยแม้แต่น้อย
อ๋อ คือยังถือกันแน่น
ใช่ค่ะ มันแปลว่าผู้เล่นรายใหญ่ยังคงถือทองคำไว้แน่น นี่คือ สาม สัญญาณหลักที่ทำให้ตลาดมั่นใจขนาดนี้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือไม่ได้ดูแค่ตัวเลขอย่างเดียว แต่มองพฤติกรรมของสินทรัพย์อื่น ๆ ประกอบกันจนเกิดเป็นความเชื่อมั่นที่แข็งแกร่งมาก
ถูกต้องค่ะ
งั้นเพื่อตอกย้ำภาพนี้ให้ชัดขึ้น เราลองไปดูข่าวสำคัญสำคัญจากทั่วโลกที่คัดมา ห้า ประเด็นกันหน่อยดีไหมครับ เหมือนกับเป็นออกทัวร์หาหลักฐานมายืนยันสมมุติฐานนี้กัน
ได้เลยค่ะ เรามาจัดกลุ่มข่าวเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นดีกว่า
ครับ
กลุ่มแรกคือหลักฐานโดยตรงจากฝั่งสหรัฐเอง ข่าวแรกจาก เอฟ เอ็กซ์ Empire ยืนยันภาพรวมที่เราคุยกันเลยค่ะว่า ทองคำปิดบวกต่อเนื่องเป็นเดือนที่ สี่ แล้ว
สี่ เดือนเลยนะครับ
ใช่ค่ะ การที่ราคายืนบวกได้นานขนาดนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือการยืนยันเทรนด์ขาขึ้นที่แข็งแรงมาก โดยมีเชื้อเพลิงหลักมาจากดอลลาร์ที่อ่อนค่า และความคาดหวังเรื่องเฟด cut ที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ
อือหือ
ข่าวที่ สอง ก็จาก เอฟ เอ็กซ์ Empire เหมือนกัน แต่เจาะลึกไปที่ตัวดัชนีดอลลาร์ ดี เอ็กซ์ วาย โดยตรง เขาชี้ว่า ดี เอ็กซ์ วาย ปิดสัปดาห์ที่แล้วอ่อนค่าที่สุดนับตั้งแต่ปลายเดือนกรกฎาคมเลยทีเดียว
โห นานเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ ปัจจัยหนึ่งก็มาจากเรื่องเฟด cut แต่ที่น่าสนใจคือสภาพคล่องในตลาดที่เบาบางในช่วง Black Friday นะคะ
อ๋อ ช่วงหยุดยาวของเขา
ใช่ค่ะ มันทำให้แรงขายดอลลาร์เพียงเล็กน้อยก็สามารถส่งผลต่อราคาได้มากกว่าปกติ กลายเป็นภาพที่เหมือนทุกคนรีบเทขายดอลลาร์ในตลาดที่ไม่มีคนซื้อมากนัก ซึ่งยิ่งไปตอกย้ำมุมมองที่ว่าเฟดกำลังจะผ่อนคลายนโยบาย และก็กลับไปหนุนราคาทองคำอีกทอดหนึ่งค่ะ
เท่ากับว่าสองข่าวแรกนี่คือการยืนยันภาพจากฝั่งสหรัฐโดยตรงเลย แล้วกลุ่มต่อไปล่ะครับ มีอะไรที่น่าสนใจอีกบ้าง
กลุ่มที่ สอง เป็นเรื่องของจิตวิทยาตลาดค่ะ ทั้ง เอฟ เอ็กซ์ Empire และ Kitco รายงานตรงกันเลยว่า โลหะเงิน หรือ Silver กำลังทำสถิติวิ่งขึ้นแรงมาก หรือที่เขาเรียกว่า Record Run
อ๋อ ตัว silver
ซึ่งเรื่องนี้สำคัญกว่าที่คิดนะคะ มันเป็นเรื่องของจิตวิทยาหมู่ค่ะ เหมือนเวลาเราเห็นหุ้นตัวเล็กในกลุ่มอุตสาหกรรมเดียวกัน วิ่งนำขึ้นไปก่อน
ครับ
คนจะเริ่มคิดว่า เอ๊ะ เงินกำลังจะไหลเข้ากลุ่มนี้ แล้วก็จะหันมามองพี่ใหญ่อย่างทองคำ มันเป็นการส่งสัญญาณว่ากระแสลมกำลังพัดมาทางกลุ่มโลหะมีค่าทั้งแผง และทองคำในฐานะผู้นำกลุ่ม ก็น่าจะได้รับอานิสงส์ตามไปด้วย
โอ้เข้าใจแล้วครับ มันคือแรงส่งทางอารมณ์ที่ทำให้คนกล้าเข้ามาซื้อทองมากขึ้นนั่นเอง
ใช่เลยค่ะ
แล้วปัจจัยจากฝั่งอุปสงค์จริง ๆ หรือความต้องการซื้อทองคำจริงๆล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง
นั่นคือกลุ่มที่ สาม ค่ะ เป็นปัจจัยหนุนจากอุปสงค์ที่จับต้องได้ โดยเฉพาะในตลาดเอเชีย ข่าวแรกมาจากอินเดียค่ะ ราคาทองคำฟิวเจอร์สในตลาด เอ็ม ซี เอ็กซ์ ของอินเดียพุ่งขึ้นแรงมากจนเกือบจะทำ all time high ใหม่แล้ว
โอ้โห
นี่คือหลักฐานชั้นดีเลยค่ะ ที่บอกว่าความต้องการทองคำจากฤดูการแต่งงานและยอดค้าปลีกในอินเดียยังคงแข็งแกร่งมาก มันทำให้เห็นว่ารอบนี้ไม่ใช่แค่การเก็งกำไรในตลาดการเงิน แต่มีความต้องการซื้อทองคำจริง ๆ จากประเทศผู้บริโภครายใหญ่ของโลกรองรับอยู่ด้วย
เดี๋ยวนะครับ ผมขอหยุดตรงข่าวจีนแป๊บหนึ่ง ข่าวสุดท้ายจากรอยเตอร์สบอกว่าดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตของจีนยังคงหดตัว ต่ำกว่าระดับ ห้าสิบ ติดต่อกันเป็นเดือนที่ แปด แล้ว
ใช่ค่ะ
ปกติแล้วเศรษฐกิจจีนชะลอตัวมักจะเป็นข่าวร้ายกับสินค้าโภคภัณฑ์ไม่ใช่เหรอครับ เพราะอุปสงค์จากจีนจะลดลง แต่ทำไมครั้งนี้มันถึงกลายเป็นผลบวกกับทองคำไปได้ล่ะครับ
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากค่ะ และเป็นจุดที่หลายคนสับสนกัน ถูกต้องค่ะ ว่าโดยปกติแล้วเศรษฐกิจจีนชะลอ จะกดดันราคาสินค้าโภคภัณฑ์ที่ใช้ในอุตสาหกรรม เมื่อนักลงทุนกังวลว่าเศรษฐกิจใหญ่อันดับสองของโลกกำลังมีปัญหา เขาก็จะมองหาสินทรัพย์ที่ปลอดภัยเพื่อพักเงิน ซึ่งทองคำคือหนึ่งในตัวเลือกแรก ๆ เลย และมิติที่สองซึ่งสำคัญไม่แพ้กันคือ ความคาดหวังต่อมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ
อืม
มันเป็นการส่งสัญญาณกดดันให้รัฐบาลจีนต้องออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นการอัดฉีดเงินหรือการลดดอกเบี้ย ซึ่งมาตรการเหล่านี้ล้วนแต่เป็นการเพิ่มปริมาณเงินในระบบ
ครับ
แล้วก็ทำให้สกุลเงินหยวนอ่อนค่าลง ท้ายที่สุดแล้วมันก็เป็นผลบวกต่อราคาทองคำอยู่ดีค่ะ ดังนั้นข่าวร้ายของเศรษฐกิจจีนในบริบทนี้ จึงกลายเป็นข่าวดีสำหรับทองคำไปโดยปริยาย
โอ้โห ชัดเจนมากครับ พอฟังครบทั้ง ห้า ข่าวแล้วมันเหมือนจิ๊กซอว์ที่ต่อกันลงตัวพอดีเลย
ใช่ค่ะ
ทั้งนโยบายการเงินฝั่งสหรัฐที่กำลังจะผ่อนคลาย จิตวิทยาตลาดที่ได้แรงหนุนจากโลหะเงิน อุปสงค์ที่แท้จริงในอินเดีย และโอกาสการกระตุ้นเศรษฐกิจในจีน มันทำให้โครงสร้างขาขึ้นของทองคำในรอบนี้ ดูแข็งแรงและมีหลายมิติรองรับจริง ๆ
ถูกต้องค่ะ แต่ก็อย่างที่เปรียบเทียบไว้ตอนแรกว่า มันเหมือนรถที่วิ่งมาด้วยความเร็วสูงสุด ถึงแม้ถนนจะโล่ง แต่เราก็ต้องคอยระวังสภาพเครื่องยนต์และปัจจัยไม่คาดฝันเสมอ และในคืนนี้เรากำลังจะมีบททดสอบแรกที่จะมาวัดความแข็งแกร่งของความเชื่อมั่นนี้กันค่ะ นั่นก็คือตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญของสหรัฐ
และตัวไหนที่จะเป็นพระเอกของคืนนี้ที่ตลาดจับตามมากที่สุด
คืนนี้จะมีตัวเลขสำคัญ สาม ตัวจากภาคการผลิตของสหรัฐค่ะ ตัวแรกคือ เอส แอนด์ พี Global Final Manufacturing พี เอ็ม ไอ ตอน สามทุ่มสี่สิบห้า ตามเวลาบ้านเรา
ครับ
ตลาดคาดการไว้ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดเก้า ซึ่งลดลงเล็กน้อย แต่ยังถือว่าขยายตัวอยู่ ส่วนอีก สอง ตัวจะประกาศพร้อมกันตอน สี่ ทุ่ม คือ ไอ เอส เอ็ม Manufacturing Prices แล้วก็ตัวที่เป็นพระเอกที่ตลาดให้ความสำคัญมากที่สุดก็คือ ไอ เอส เอ็ม Manufacturing พี เอ็ม ไอ ค่ะ
ทำไมตัว ไอ เอส เอ็ม ถึงสำคัญกว่าตัว เอส แอนด์ พี ล่ะครับ ทั้งที่ก็วัดภาคการผลิตเหมือนกัน
เพราะว่า ไอ เอส เอ็ม เป็นองค์กรที่ทำการสำรวจข้อมูลนี้มาอย่างยาวนานและครอบคลุมบริษัทขนาดใหญ่มากกว่า ทำให้ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดให้ความสำคัญกับข้อมูลจาก ไอ เอส เอ็ม มากกว่าในการประเมินภาวะเศรษฐกิจค่ะ
อ๋อ เฟดดูตัวนี้เป็นหลัก
ใช่ค่ะ ตลาดจึงมองว่าตัวเลขนี้มีน้ำหนักต่อการตัดสินใจของเฟดมากกว่านั่นเอง สำหรับคืนนี้ตลาดคาดว่าจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยมาอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดศูนย์ แต่ก็ยังอยู่ในโซนหดตัวคือต่ำกว่า ห้าสิบ อยู่ดีค่ะ
แล้วผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ของตัวเลขชุดนี้ จะส่งผลต่อตลาดทองคำยังไงบ้างครับ
เราลองมองเป็นสถานการณ์จำลองได้ สอง กรณีค่ะ
ครับ
กรณีที่ หนึ่ง ซึ่งเป็นกรณีที่ตลาดคาดหวัง คือตัวเลขออกมาเป็นไปตามคาด หรืออาจจะอ่อนแอกว่าที่คาดการไว้เล็กน้อย สถานการณ์แบบนี้จะเป็นการตอกย้ำมุมมองเดิมของตลาดเรื่องเฟดคัทให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นไปอีก มันเหมือนการบอกว่าเห็นไหมเศรษฐกิจเริ่มชะลอจริง ๆ แล้วเฟดต้องลดดอกเบี้ยแน่นอน ซึ่งก็จะช่วยหนุนราคาทองคำให้พยายามไปต่อได้ค่ะ
อ๋อ ก็คือไปต่อได้
แต่ในกรณีที่ สอง ซึ่งเป็นความเสี่ยงที่ต้องระวัง คือถ้าตัวเลขออกมาดีกว่าคาดอย่างมีนัยสำคัญ
เช่น กระโดดกลับไปใกล้ ห้าสิบ
ใช่ค่ะ หรือทะลุ ห้าสิบ ไปเลย สถานการณ์แบบนี้อาจเหมือนการดึงพรมออกจากใต้เท้าของตลาดเลยค่ะ
โอ้โห
มันจะทำให้ตลาดต้องลดความคาดหวังเรื่องการลดดอกเบี้ยลงชั่วคราว ซึ่งจะส่งผลให้ดอลลาร์และ bond yield ดีดตัวกลับขึ้นมาทันที และนั่นจะสร้างแรงกดดันและอาจทำให้ทองคำถูกเทขายทำกำไรออกมาในระยะสั้นได้ค่อนข้างแรงเลย
เพราะว่าคนอยู่ฝั่งเดียวกันเยอะ
ใช่ค่ะ พอมีอะไรมาสะกิดนิดเดียวก็พร้อมที่จะแตกตื่นได้เลย
ชัดเจนมากครับ งั้นเมื่อรู้ทั้งปัจจัยหนุนและความเสี่ยงที่รออยู่ข้างหน้าแล้ว เรามาเข้าสู่ภาคปฏิบัติกันดีกว่าครับ โดยภาพทั้งหมดที่เราคุยกันมานี้ เราจะวางกลยุทธ์สำหรับทองคำสปอตยังไงดีครับ
ได้เลยค่ะ ก่อนจะลงไปที่ตัวเลข เราต้องเข้าใจกรอบความคิดก่อนว่า เรากำลังเทรดในตลาดที่เป็นขาขึ้นที่ร้อนแรง
ครับ
ดังนั้นกลยุทธ์หลักคือการหาจังหวะซื้อ แต่ต้องเป็นการซื้ออย่างระมัดระวัง ไม่ใช่การไล่ราคาที่ปลายดอย
อืม
เรามาวางกรอบแนวรับแนวต้านและจุดตัดขาดทุนที่สำคัญกันก่อนนะคะ
ได้เลยครับ
สำหรับทองคำสปอตวันนี้ ดิฉันมองกรอบแบบนี้ค่ะสำหรับแนวรับ แนวรับแรกดิฉันให้ไว้จะอยู่ที่ สี่พันสองร้อย ดอลลาร์ โซนนี้สำคัญเพราะเป็นจุดที่ราคาทะลุขึ้นมาแล้ว ยังไม่ได้กลับไปทดสอบ ถ้าลงมาแล้วรับอยู่ได้ แปลว่าขาขึ้นยังแข็งแรงมาก
ครับ
แนวรับถัดไปที่เป็นเหมือนปราการด่านสำคัญคือ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบ ดอลลาร์ ถ้าหลุดตรงนี้ลงไป แปลว่าแรงซื้อรอบล่าสุดเริ่มแผ่วแล้ว ต้องระวังการพักฐานที่ลึกขึ้น
ส่วนแนวต้านล่ะครับ
ฝั่งแนวต้านแนวต้านแรกอยู่ที่ สี่พันสองร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ ถ้าทะลุไปยืนเหนือได้ มีโอกาสเห็นแรงซื้อตามน้ำเข้ามาอีกระลอก และแนวต้านถัดไปจะอยู่ที่ สี่พันสามร้อยยี่สิบ ดอลลาร์
แล้วจุด stop loss ภาพใหญ่ล่ะครับ
จะวางไว้ลึกหน่อยที่ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ ถ้าราคาหลุดลงไปต่ำกว่านี้ จะถือว่าโครงสร้างขาขึ้นถูกทำลายแล้ว ต้องถอยออกมาตั้งหลักใหม่ทั้งหมดค่ะ
ได้กรอบที่ชัดเจนมากเลยครับ ทีนี้ถ้าจะลงมือเทรดระยะสั้นจริง ๆ เราควรจะวางแผนเข้าออกยังไง กลยุทธ์ย่อซื้อที่พูดถึงเมื่อกี้นี้หน้าตาเป็นแบบไหนครับ
กลยุทธ์แรกคือย่อซื้อหรือ buy on dip ซึ่งเป็นกลยุทธ์หลักที่มองว่าเหมาะสมกับสภาวะตลาดตอนนี้ที่สุดค่ะ
ครับ
สำหรับแผนนี้มองโซนเข้าซื้ออยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบ ถึง สี่พันสองร้อย ดอลลาร์ ถ้าราคาย่อตัวลงมาในบริเวณนี้แล้วเริ่มมีสัญญาณกลับตัว ถือเป็นจังหวะที่น่าสนใจในการเข้าซื้อ
แล้วเป้าหมายทำกำไรล่ะครับ
ตั้งเป้าหมายทำกำไรระยะสั้นไว้ที่โซนแนวต้านแรกคือ สี่พันสองร้อยหกสิบ ถึง สี่พันสองร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ และที่สำคัญที่สุดคือต้องมีวินัยกับจุด stop loss ซึ่งสำหรับแผนนี้จะวางไว้ที่ สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ค่ะ ถ้าหลุดลงไปก็ต้องยอมถอยออกมาก่อน
กลยุทธ์ย่อซื้อนี่ฟังดูปลอดภัยดีนะครับ แต่ในตลาดที่ร้อนแรงแบบนี้ การรอให้ราคาย่อลงมาถึงโซน สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบ ถึง สี่พันสองร้อย มันมีความเสี่ยงที่จะตกรถหรือเปล่าครับ แบบว่าราคามันไม่ยอมย่อลงมาให้ซื้อเลย
เป็นไปได้สูงเลยค่ะ นั่นคือข้อเสียของกลยุทธ์นี้ในตลาดกระทิง คือเราอาจจะไม่ได้ของ
ครับ
แต่ในมุมของการบริหารความเสี่ยง การตกรถยังดีกว่าการติดดอยนะคะ ในสภาวะที่ indicator ร้อนแรงแบบนี้ การไล่ซื้อตามไปเลยมีความเสี่ยงสูงกว่ามาก
จริงด้วยครับ
ถ้ามันไม่ย่อลงมาให้เราซื้อตามแผน ก็แปลว่าจังหวะยังไม่เป็นของเรา เราก็แค่รอโอกาสถัดไป แต่ถ้าใครที่รับความเสี่ยงได้สูงขึ้น แล้วก็กลัวตกรถจริง ๆ ก็จะมีอีกกลยุทธ์หนึ่งค่ะ กลยุทธ์ที่ สอง คือ ซื้อตามเมื่อทะลุแนวต้าน หรือ follow buy
ครับ
กลยุทธ์นี้จะใช้ก็ต่อเมื่อราคาสามารถทะลุและยืนเหนือแนวต้านสำคัญที่ สี่พันสองร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ได้อย่างชัดเจนเท่านั้น
อ๋อ ต้องมีเงื่อนไขก่อน
ใช่ค่ะ ถ้าเงื่อนไขนี้เกิดขึ้น โซนเข้าซื้อจะอยู่ที่ สี่พันสองร้อยแปดสิบ ถึง สี่พันสามร้อย ดอลลาร์ โดยมีเป้าหมายทำกำไรที่แนวต้านถัดไปคือโซน สี่พันสามร้อยสี่สิบ ถึง สี่พันสามร้อยหกสิบ ดอลลาร์
แล้วแผนนี้มีข้อควรระวังอะไรบ้างครับ
ข้อควรระวังของแผนนี้คือการ break out หลอกค่ะ หรือการทะลุขึ้นไปแล้วไม่มีแรงไปต่อ ดังนั้นจุด stop loss จะต้องวางให้แคบกับแผนแรก จะวางไว้ที่ สี่พันสองร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ ถ้าราคาทะลุ สี่พันสองร้อยแปดสิบ ขึ้นไปแล้ว กลับลงมาต่ำกว่า สี่พันสองร้อยสี่สิบ ก็ควรถอยออกมาเพื่อป้องกันความเสี่ยงค่ะ
นั่นเป็นแผนสำหรับทองคำสปอตที่คมกริบมากเลยครับ แต่สำหรับคนเทรดในไทย มันไม่ได้จบแค่ราคาดอลลาร์อย่างเดียว เรายังมีเรื่องค่าเงินบาทที่เหมือนเป็นตัวแปรซ้อนอีกชั้นหนึ่ง
ใช่เลยค่ะ
แล้วเราจะปรับกลยุทธ์ที่ชัดเจนขนาดนี้ให้เข้ากับตลาดบ้านเราได้ยังไงครับ
คำถามนี้สำคัญมากค่ะ เพราะนี่คือจุดที่นักลงทุนไทยต้องใส่ใจเป็นพิเศษเลย ตัวแปรที่เราต้องเพิ่มเข้ามาในสมการคือ ค่าเงินบาท ซึ่งตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สามสิบสองจุดหนึ่ง บาทต่อดอลลาร์
ถือว่าแข็งเลยนะครับ
แข็งค่าพอสมควรเลยค่ะ การที่เงินบาทแข็งค่าแบบนี้ มันมีผลสองด้าน มันทำหน้าที่เหมือนส่วนลดเวลาเราซื้อทอง คือมันช่วยซับแรงขึ้นของราคาโลกไว้ส่วนหนึ่ง ทำให้ราคาทองไทยได้ไม่ได้ปรับตัวขึ้นแรงเท่าทองสปอต
ครับ
ถ้าคำนวณคร่าวๆ จากราคาสปอตที่ปิด สี่พันสองร้อยสามสิบเจ็ด ดอลลาร์ จะได้ราคาอ้างอิงของทองคำไทยอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทต่อบาททองคำค่ะ ทีนี้พอมาดูทองคำไทย กลยุทธ์ย่อซื้อกับซื้อตามยังคงใช้ได้เหมือนเดิมค่ะ แต่ตัวเลขจะเปลี่ยนไปแล้วเราต้องดูค่าเงินบาทประกอบตลอดเวลา มาดูกรอบราคากันก่อนนะคะ
แนวรับแรกของทองไทยจะอยู่ที่ หกหมื่นสามพันแปดร้อย บาท และแนวรับถัดไปที่สำคัญมากคือ หกหมื่นสามพันสองร้อย บาท ส่วนฝั่งแนวต้าน แนวต้านแรกที่ต้องจับตาคือระดับจิตวิทยาที่ หกหมื่นห้าพัน บาท
ตัวเลขกลมๆ
ใช่ครับ เป็นตัวเลขกลมๆที่น่าจะมีการซื้อขายกันหนาแน่น ถ้าผ่านไปได้ แนวต้านถัดไปจะอยู่ที่ หกหมื่นห้าพันหกร้อย บาท และจุด stop loss ของโครงสร้างขาขึ้นทั้งหมดสำหรับทองไทย ผมวางไว้ที่ หกหมื่นสองพันแปดร้อย บาทครับ
ได้กรอบราคามาแล้ว กลยุทธ์ระยะสั้นก็จะใช้หลักการเดียวกันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เราสามารถวางแผนได้ สอง รูปแบบเหมือนกันเป๊ะๆ แค่เปลี่ยนตัวเลข กลยุทธ์หลักที่แนะนำก็ยังคงเป็นย่อซื้อครับสำหรับทองคำไทย ผมมองโซนเข้าซื้อที่น่าสนใจ ไว้แถว หกหมื่นสามพันหกร้อย ถึง หกหมื่นสามพันแปดร้อย บาท หากราคาย่อตัวลงมาโซนนี้แล้วยืนอยู่ได้ ก็เป็นจังหวะในการเข้าสะสม โดยมีเป้าหมายทำกำไรระยะสั้นที่โซนแนวต้านแรก คือ หกหมื่น สี่พันแปดร้อย ถึง หกหมื่นห้าพัน บาท และสำหรับแผนนี้จุด stop loss จะอยู่ที่ หกหมื่นสามพันสองร้อย บาท
แล้วสำหรับแผนซื้อตามหรือ follow buy ล่ะคะ
สำหรับแผนซื้อตามเมื่อทะลุแนวต้านของทองไทย เงื่อนไขคือราคาต้องสามารถพุ่งทะลุ และยืนเหนือแนวต้านจิตวิทยาที่ หกหมื่นห้าพัน บาทได้อย่างมั่นคงเท่านั้น ถ้าทำได้โซนเข้าซื้อจะอยู่ที่ หกหมื่นสี่พันแปดร้อย ถึง หกหมื่นห้าพัน บาท โดยคาดหวังเป้าหมายทำกำไรที่แนวต้านถัดไป คือ หกหมื่นห้าพันสี่ร้อย ถึง หกหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท และแน่นอนว่าต้องมีจุด stop loss ที่แคบลง เพื่อป้องกันการ break out หลอก โดยจะวางไว้ที่ หกหมื่นสี่พันสองร้อย บาทครับ
ก็คือถ้าราคาทะลุ หกหมื่นห้าพัน แล้วกลับลงมาหลุด หกหมื่นสี่พันสองร้อย ก็ต้องถอยออกมาก่อน
ใช่ครับ ต้องถอยออกมาก่อนเช่นกัน
ชัดเจนมากค่ะ ได้กลยุทธ์ที่จับต้องได้ทั้งสำหรับตลาดโลกและตลาดในประเทศเลย งั้นถ้าให้สรุปทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่าอะไร ก็คงจะเป็นภาพใหญ่ของทองคำยังคงเป็นขาขึ้นที่แข็งแกร่งมาก โดยมีเรื่องการลดดอกเบี้ยของเฟดเป็นหัวใจสำคัญ แต่ในระยะสั้นก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือกับความผันผวนจากความร้อนแรงของตลาดและตัวเลขเศรษฐกิจในคืนนี้ให้ดี
ถูกต้องครับ โครงสร้างหลักเป็นบวก แต่ระยะสั้นร้อนแรงและมีความเสี่ยง ดังนั้นกลยุทธ์หลักที่ปลอดภัยกว่าในตอนนี้คือการรอย่อซื้อ แต่ไม่ว่าจะเลือกใช้แผนไหนก็ตาม สิ่งที่สำคัญกว่าการทำกำไรคือ การบริหารความเสี่ยงครับ
สำคัญที่สุดเลยนะคะ
ครับ ต้องจัดขนาดการลงทุนให้เหมาะสมกับตัวเองเสมอ และที่สำคัญที่สุดคือ ต้องมีวินัยกับจุด stop loss ที่วางไว้อย่างเคร่งครัด เพราะในตลาดที่ร้อนแรงแบบนี้ การขาดทุนหนักๆ ครั้งเดียว อาจลบล้างกำไรทั้งหมดที่เคยทำมาได้เลย
ขอบคุณมากค่ะ วันนี้ได้ข้อมูลครบถ้วนและลึกซึ้งจริง ๆ สุดท้ายนี้ดิฉันขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดต่อยอดสักหน่อยนะคะ ในเมื่อตลาดได้ price in หรือคาดการณ์เรื่องการลดดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมไปเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว บางทีคำถามที่สำคัญกว่า อาจไม่ใช่ว่าเฟดจะลดหรือไม่ลด แต่เป็นสิ่งที่เฟดจะสื่อสารเกี่ยวกับทิศทางดอกเบี้ยในปีหน้ามากกว่า เป็นไปได้ไหมคะที่การลดดอกเบี้ยครั้งนี้จะมาพร้อมกับถ้อยแถลงที่ยังคงระมัดระวัง และไม่ได้ผ่อนคลายอย่างที่ตลาดคาดฝัน ซึ่งนั่นอาจเป็นปัจจัยที่ทำให้ตลาดต้องหยุดคิด และชะลอการขึ้นที่ร้อนแรงนี้ลงชั่วคราว นี่อาจเป็นตัวแปรที่ต้องจับตากันอย่างใกล้ชิดยิ่งกว่าตัวเลขเศรษฐกิจในคืนนี้เสียอีกค่ะ